คนเขา มาสร้างนะครับสมัยพระโพธิสารราชวัดห้วยหาวแห่งนี้ตั้งตะวันออกพันให้ตามน้ำพันห้าร้อยวานะครับที่ได้กำหนดไว้ในจารึกตั้งแต่อดีตเช่นไร พระ ชัยเชษฐาได้ทำตามเหมือนพ่อท่านทำไว้ในจารึกหลักที่อยู่ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยวันนี้ท่าน ชาวตำบลนาอ้อและตำบลเมืองได้พร้อมการจัดเครื่องสักการะบูชา แด่ พระภูมิเจ้าที่ขอให้พระภูมิเจ้าที่จงอนุญาตให้ประกอบพิธีกรรมครั้งนี้ด้วยความราบรื่นด้วยดีพระพุทธรูปที่ของทรงนี้อยู่ในอยู่ในอันกระจกอยู่ในตู้นั้น ในเมื่อปีสองพัน
จะบรรยายให้ท่านฟัง เวลา ห้าร้อยปี โลภะด้วยตัณหาเอาวัดวา เป็นของโต
ครับนะเราลงมาโมทนาในการสวงบูชาครั้งนี้ก็ข้าเธอ ครับขอทบทวนแล้วเอาละครับแล้ววันนี้เขาก็ที่ได้คารวะ ที่ได้คารวะ เบิ่งเจ้าพอสุริวงศ์เด้อเส้นเอาเพิ่นมากับเพิ่นมีแล้วด้วย
ประเพณีได้เลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ จะได้เปลี่ยนชุด
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ